ความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีการตั้งข้อสังเกตกันว่านี่อาจจะกลายเป็นองค์กรอาชญากรรม หรือว่าไม่ได้เป็นเรื่องของคู่อริสถาบันที่มีอริกันหรือนักเรียนนักศึกษาที่ตีกันเท่านั้นศิษย์เก่าของอุเทนถวายได้ออกมาวิเคราะห์นะครับถึงเรื่องของแบบแผนรูปแบบในการก่อเหตุของกลุ่มช่างกลที่ก่อเหตุยิงในคดีที่เกิดขึ้นนี้และที่สำคัญพบว่ามีการล็อกเป้าแล้วจะคอยรอจังหวะที่เหมาะสมในการก่อเหตุพร้อมกันนี้ยังชี้จุดในการสังเกตตัวบงการให้อีกด้วยครับ ทีม MONO เจาะข่าวเด็ดของเราได้พูดคุยกับศิษย์เก่าของอุเทนถวายคนหนึ่งครับ มั่นใจว่าครั้งนี้เป็นการเอาคืนจากเหตุที่เคยเกิดขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ทีนี้จากการพูดคุยกับศิษย์เก่าคนนี้ไปดูรูปแบบในการก่อเหตุคุณผู้ชมครับ กลุ่มที่ก่อเหตุเหล่านี้จะมีการล็อกเป้าหมายเอาไว้หลายคน แบ่งหน้าที่กันทำนะครับเริ่มตั้งแต่มีทีมที่คอยดูเส้นทางในการก่อเหตุเส้นทางในการหลบหนีวิเคราะห์โอกาสที่จะก่อเหตุสำเร็จ โดยหากมองว่าจะสามารถจัดการเป้าหมายไหนได้สำเร็จก็จะลงมือจัดการที่เป้าหมายนั้นและอาจมีการซักซ้อมกันก่อนก่อเหตุด้วย ส่วนอีกคนหนึ่งที่สำคัญคนขี่รถจักรยานยนต์ตำแหน่งนี้มีความสำคัญเพราะว่าต้องสามารถสั่งการคนที่เป็นมือยิงได้ อาจจะเป็นรุ่นพี่หรืออาจจะเป็นผู้วางแผน โดยภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่เกิดเหตุจะเห็นว่าหลังจากที่ผู้ที่ยิงยิงพลาดแล้วคนขี่รถจักรยานยนต์นั้นสามารถที่จะสั่งการให้มือยิงกลับไปยิงเป้าหมายซ้ำได้ ซึ่งหากคนก่อเหตุและคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เป็นเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันจะไม่สามารถสั่งการได้ โดยศิษย์เก่าของอุเทนถวายยังตั้งข้อสังเกตหลังจากที่ตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยที่ร่วมก่อเหตุได้แปดคน โดยระบุว่าในจำนวนนี้อาจมีบางคนที่เป็นระดับผู้บงการ บางคนน่าจะเคยก่อเหตุในคดีอื่นมาแล้วเพราะมีอยู่หนึ่งคนที่น่าสนใจ คนที่ถูกจับเมื่อวานนี้ครับ เขาบอกว่าให้สังเกตดีๆจะมีหนึ่งคนที่มีรอยปั๊มรูปเฟืองที่บริเวณไหล่ถึงสี่รอย ปกติแล้วเด็กช่างกลเกือบทุกคนหลังจากที่มีการรับน้องจะถูกปั๊มเฟืองคนละหนึ่งรอยการปั๊มเฟืองนี้เป็นการนำเหล็กไปเผาไฟแล้วนำไปจี้ที่ตัว เป็นกลยุทธ์ที่รุ่นพี่ต้องการให้รุ่นน้องเกิดความกล้า และยิ่งมีรอยปั๊มเยอะก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจเคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งหรืออาจจะอยู่ในระดับวางแผน ส่วนจุดสังเกตอีกอย่างก็คือ เสื้อช็อปสีเทา ที่พบอยู่ภายในห้องพักขณะที่ตำรวจเข้าจับกุม โดยเสื้อช็อปดังกล่าวเป็นเสื้อรุ่นพี่ที่เรียนระดับปวส ซึ่งสถาบันช่างกลในข่าวไม่มีเรียนปวสมากว่าสามสิบปีแล้วจึงเป็นไปได้ว่ามีการส่งต่อเสื้อกันรุ่นต่อรุ่น อาจใช้วิธีการสร้างผลงานแลกมา ขณะที่อีกด้านหนึ่งครับในไลน์กลุ่ม ซึ่งตำรวจได้นำมาเปิดเผย มีข้อความแสดงความยินดีของรุ่นพี่หลังรุ่นน้องไปก่อเหตุทำให้เชื่อได้ว่าในกลุ่มดังกล่าวต้องมีคนรู้เห็นเพราะรู้ด้วยว่าคนก่อเหตุเป็นรุ่น เก้าสิบเอ็ด หากสืบหาจากในไลน์ดังกล่าวก็คาดว่าน่าจะกวาดล้างได้ทั้งหมด ส่วนว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุจะเป็นถึงองค์กรอาชญากรรมหรือไม่นั้นศิษย์เก่าของอุเทนถวายไม่ยืนยันแต่มั่นใจว่ากลุ่มนี้มีผู้สนับสนุนด้านการเงินเพื่อใช้ในการช่วยเหลือหลังจากผู้ก่อเหตุถูกจับกุม โดยจะเป็นการรวบรวมเงินกันในกลุ่มรุ่นพี่รุ่นน้องช่วยเรื่องการประกันตัวเรื่องของการจ้างทนายความหรือการช่วยเหลือในระหว่างติดคุก แต่ไม่ใช่สนับสนุนเงินเพื่อไปใช้ในการก่อเหตุหรือซื้อปืน ซึ่งสอดคล้องกับที่เมื่อวานนี้ทางพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่มองว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมเพราะกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้เรียนหนังสือและไม่ได้ทำงานมีแกนนำสร้างกลุ่มขึ้นมาตามความเชื่อและพักอาศัยอยู่ร่วมกัน สร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาและมีการปลุกใจให้มีความฮึกเหิมเพื่อไปก่อเหตุด้วยการนำรูปผู้เสียชีวิตจากเหตุความขัดแย้งของสถาบันต่างๆมาติดไว้ในบ้าน พร้อมกับถอดรูปแบบการก่อเหตุในแต่ละครั้งเพื่อพัฒนาการลงมือและการหลบหนีในครั้งต่อไป